โดยศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีได้นำกำลังพลลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่งได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตตกต่ำจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ พันโทจิรเมธกองแก้วผู้บังคับกองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยลงพื้นที่พบปะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตตกต่ำจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้ช่วยเหลือเก็บเกี่ยวและรับซื้อผลผลิตบางส่วนของนางสาวสำเภาดวงประทีปซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนนะครับมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ในพื้นที่ตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีประกอบไปด้วยพริกขี้หนูแดงจำนวน สามสิบ กิโลกรัมและฟักจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมครับ ทางนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระการขนย้ายลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดในห่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทางทีมงานนะครับโดยจะนำผลผลิตดังกล่าวนั้นไปใช้ในการประกอบอาหารให้แก่น้องทหารกองประจำการตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรมีรายได้ตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในทุกพื้นที่ครับ